สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดมาลงแนวทาง หวยฮานอยพิเศษพี่น้อง ประจำวันที่ 7 ตุลาคม ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้ เมื่อเวลาแอดลงคลิปมันก็จะบ่ได้พลาดข่าวสารข้อมูลตัวเลข ถ้าชอบก็จังตาม ตามบ่ชอบ เฮาก็ผ่านเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เลขก็มีเข้ามีหลุดพี่น้อง เข้าบ้างหลุดบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเฮาก็ สามารถเลือกเบิ่งได้ ว่า หุ้นใดมันเดินเลขใดมันเข้า เฮาก็จังตามพี่น้อง สำหรับผล หวยฮานอยพิเศษวันที่ 6 ตุลาคม ผลก็ออก <coughs> 133 แล้วก็ 03 พี่น้อง ก็ แตกพี่น้องแตก 3003 สายวิ่งสายรูด กระเด็น3กระมา3กระเด้งพี่น้องเด้ง 3สำหรับสายวิ่งสายรูด สำหรับคลิปนี้ แอดจะมาลงแนวทางของวันที่ 7 ตุลาคมเป็นหวยฮานอยพิเศษพี่น้อง นอยพิเศษ นอยพิเศษคือออกก่อนนอยปกติ กลับมาเบิ่งกันเลย แนวทาง หวยฮานอยพิเศษของวันที่ 7 ตุลาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง จะมี 12 13 14 16ซ้ายวิ่งซ้ายรูด กระเด็น1เด่น1ล่อง2พี่น้อง <coughs> เด่น1ล่อง2ถ้าเกิดไผบ่มัก ตัวเด่น ก็เอาตัวร่องไปจับ ก็จะได้02 03 04 06ก็ประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทาง หวย ฮานอยพิเศษ ของวันที่ 7 ตุลาคมวันที่ 7 ตุลาคมพี่น้อง วันที่ 7 ตุลาคม นะ หนึ่ง ส่วน ชุดนิน ชุดนิน ไผมักนิน ไผมักนิน ก็นินไปชุดนี้พี่น้อง อันนี้คือชุดนิน นิน ส่วน ชุด 3 ตัวไปเสียไปพิจารณา จะเอาไปเสี่ยงก็ลองเบิ่งพี่น้องชุด 3 ตัว จะมี กับประมาณนี้พี่น้องสำหรับแนวทาง หวยฮานอยพิเศษ ของวันที่ 7 ตุลาคม ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โชคๆมันๆทุกคนครับ